สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้การติดตั้ง plugin โอนเงินแบบแนบสลิป ทั้งเข้าอีเมลแล้วก็เข้าไลน์กลุ่มนะครับ คุณสมบัติของ plugin ก็ จะใช้ได้กับ WooCommerce เวอร์ชัน สองจุดหก ขึ้นไปนะครับ สนับสนุน WordPress ตั้งแต่เวอร์ชัน สี่จุดสี่ ขึ้นไป สนับสนุนภาษา พี เอช พี เวอร์ชัน ห้าจุดสอง ขึ้นไป แล้วก็ฐานข้อมูลหรือ Database MySQL เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ คุณสมบัติก็จะสามารถเพิ่มโลโก้ธนาคาร สามารถแนบสลิปการโอนเงินในหน้าชำระเงินในระบบหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีการแนบสลิปการโอนเงิน แล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินเข้าอีเมล ส่งรูปสลิปการโอนเงินเข้าไลน์กลุ่มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้ง plugin เข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะครับ มาที่เมนู plugin คลิกที่ Add New คลิก Upload Plugin คลิกเรียกดู คลิกที่ Direct ขีด Deposit ขีด for ขีด WooCommerce zip คลิกปุ่ม Open คลิกที่ Install Now คลิกที่ Activate Plugin เพื่อทำการใช้งานนะครับหลังจากติดตั้ง plugin เสร็จแล้ว จะมีเมนูแสดงขึ้นมานะครับว่า License Direct Deposit ให้คลิกที่เมนู License Direct Deposit นะครับ เพื่อเข้าไปกรอก License License ตัวนี้เจ้าของ plugin เขาจะ generate ให้มานะครับ ตามแพ็กเกจที่เราเลือกซื้อ ก็กรอกลงไปเสร็จแล้วคลิกที่ Activate สังเกตดูตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่า Success ก็คือติดตั้ง license เสร็จสมบูรณ์ หลังจากที่กรอก license เสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่เมนู WooCommerce คลิกที่ Setting คลิกที่แท็บ Payment คลิกที่ Customize Direct Deposit ติ๊กเครื่องหมายถูกตรง Enable Bank Transfer ตรงนี้กรอกเป็นโอนเงิน ส่วนหน้าที่ต้องการแสดงถัดไปนะครับ หลังจากที่ลูกค้า <coughs> ทำการเช็คเอาท์โอนเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วคลิกปุ่มสั่งซื้อเราจะให้ไปหน้าไหนต่อ ถ้าเราไม่ต้องการให้ไปหน้าไหนต่อ ตรงนี้ก็ปล่อยว่างไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ Line Token เราต้องเอา Line Token มาใส่นะครับ เพื่อจะให้ระบบแจ้งเตือนไปทางไลน์กลุ่ม เวลาลูกค้ามีการโอนเงิน แล้วแนบสลิปสำเร็จนะครับ อันนี้หน้าขอบคุณก็ใส่ข้อความลงไป ส่วน Account Name ก็คือชื่อบัญชีธนาคารนะครับ Account Number เป็นเลขที่บัญชีธนาคาร Bank Name ก็เป็นชื่อธนาคาร Sort Code ก็เป็นสาขานะครับ Bank Logo นะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม Upload Logo คลิกที่ Upload File คลิก Select File เข้าไปที่โฟลเดอร์ Direct ขีด Deposit ขีด for ขีด WooCommerce ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ Image เลือกไอคอนของธนาคารที่เราต้องการ แล้วก็คลิกปุ่ม Open คลิกปุ่ม Insert into Post เสร็จแล้วคลิก Save Change หลังจากที่กรอกข้อมูลธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาที่เมนูหลัก ชื่อว่า Setting เสร็จแล้วคลิกที่ Reading เลือก A Static Page ตรง Home Page ก็เข้าไปเลือกเป็น Shop นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม Save Change เสร็จแล้วเอาเมาส์ไปชี้ที่ร้านค้าออนไลน์ คลิกที่ Visit Site ก็จะเห็นตัวสินค้านะครับ ให้คลิกที่ตัวสินค้า คลิกปุ่ม Add to Cart คลิกปุ่ม Check Out ก็จะเห็น plugin การโอนเงินแบบแนบสลิปแสดงขึ้นมานะครับ ให้ทดสอบดูว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ติ๊กเลือกที่ธนาคารแล้วก็คลิกเรียกดู ใส่รูปอะไรไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อทดสอบคลิกปุ่ม Open รูปก็จะขึ้นมาแสดงนะครับ ถ้าเป็นรูปสลิปธนาคารก็สลิปก็จะมาแสดงตรงนี้ เสร็จแล้วติ๊กถูกตรงนี้ คลิกปุ่ม Place Order ก็จะเป็นการสั่งซื้อนะครับ